เผยภาพคันจริง MG Cyberster รถสปอร์ตไฟฟ้าของ MG รุ่นล่าสุดนะครับ เป็นตัว Roadster ด้วยนะ ตัวนี้ทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยภายใน สาม วินาทีเองครับ และเป็นรถไฟฟ้าที่วิ่งได้ แปดร้อย กิโลเมตร โอ้โห ต่อการชาร์จ ซึ่งโหดมากๆเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะครับ ผมขอถามทุกคนหน่อยครับว่ารถที่เป็นรถสปอร์ต roadster สองที่นั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็รูปทรงที่เป็นแบบประมาณนี้ศูนย์ถึงร้อยแค่ สาม วิ และวิ่งได้ แปดร้อย กิโลเมตร เพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะรับราคาที่ขายได้เท่าไหร่ถ้ามันมาเข้าไทยด้วยนะครับ รับได้เท่าไหร่ คอมเมนต์บอกเลยนะครับ ว่าอยากให้ตัวนี้มาในราคาที่เท่าไหร่ถึงจะขายได้ในประเทศไทยครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าที่ดูดีมากๆเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์มากๆ จะเป็นแบบลายเหมือนใยแมงมุมเลย ซึ่งเท่มากๆเลยครับ แล้วตัวรถนะครับมารองรับกับ Aerodynamic ได้ดีมากๆ ดูจากการออกแบบกระจังหน้าด้านหน้าเขาเนี่ยดูเท่มากเลย เราจะเห็นว่าไฟเขาถูกซ่อนไว้นะครับ พอมาตัวจริงด้านหลังนะครับ เราจะเห็นว่าสไตล์เขาก็ไม่ทิ้งจากเดิม ที่เป็นที่เรียกว่าตัวเองเป็นรถอังกฤษตั้งแต่แรกเลยนะครับ เพราะว่าดีไซน์ไฟ แอล อี ดี เขานี่ชัดเจนมากๆเลยครับ มีสปอยเลอร์หลังมาให้ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นทรง V-shape เลยนะครับ อย่างเท่เลยครับ โดยที่จะมีชุดแต่งอยู่ด้านล่างด้วย ถ้าเราสังเกตเห็น มาต่อที่ด้านข้างกันดีกว่าครับ เราจะเห็นว่าได้ล้ออัลลอยลายใหม่แล้วก็ใหญ่นะครับ ล้อหลังจะใหญ่กว่าล้อหน้า ซึ่งทำให้รถดูดีมากเลยครับสำหรับล้อตัวนี้ แล้วด้านข้างนะครับ เราจะเห็นว่ามีเส้นสายด้านหน้าจะยาวแต่ด้านหลังจะสั้น แล้วเราจะเห็นว่ามันจะดูป้อมๆเหมือนกัน มาต่อที่ภายในดีกว่าครับ ภายในเขาก็เลิศหรูดูดีมากเลยครับ เป็นรถ Roadster สองที่นั่ง แล้วก็เปิดประทุนได้ด้วย จุดสังเกตเห็นพวงมาลัยจะมีโลโก้ MG แถมด้วยพวงมาลัยจะเหมือนของ Tesla ที่เปิดตัวมาเลยครับ แล้วจอก็จะเป็นจอดิจิตอล มีจอตรงกลาง ตรงคนขับนะครับ แล้วก็จะมีจอแดชบอร์ดโดนด้านข้างคนขับ โอ้โห อย่างเท่เลย ภายในรถนะครับก็จะเป็นสีขาวกับสีแดง แล้วชัดเจนเลยครับว่าเบาะเขาก็จะเป็นสไตล์ทรงสปอร์ตอย่างชัดเจน แล้วก็ดูเท่มากๆเลยนะครับ มีคำว่า Cyberster มาด้วย เป็นไงบ้างครับสำหรับภาพคันจริงของเจ้าตัว MG Roadster ตัวนี้นะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์บอกราคาที่คุณรับได้ ถ้าขายในประเทศไทยเท่าไหร่ถึงจะขายได้ดีครับ